ท่านนะครับมาพบกับผมนะครับการนะครับ วันนี้นะครับเป็นคลิปสภาพฝนตกนะครับ วันนี้นะครับ ฝนตกบ้านผมครับประมาณ4 ครั้งแล้วนะครับ4 ครั้ง คนนะครับ ตกจริงนะฮะตกจริงไม่ได้ตกเล่นนะฮะไม่ได้ตัดต่อนะฮะดูดิ ตกจริงนะ ดิไม่ได้ตกจริงนะไม่ได้ตัดต่อไม่ได้ตัดต่อ อันนี้ตกจริงนะฮะตกจริงตกจริง ตกจริงนะ อันนี้ แบบตกมาแบบ เมื่อคืนก็ ไอตอนฟ้าแลบเลยนะตอนเช้าก็ ตกตอนดึก พรุ่งนี้ก็ เป็นแบบอากาศมันค้ำๆแบบฝนตกเลยนะฮะ เนี่ยแดดก็ไม่มีพอตกวันแรกนะฮะตกครั้งแรกตกนิดหน่อยครั้งที่สองก็ตกครั้งที่สามก็เริ่มแรงนิดหน่อยครั้งที่สี่ตกแรงแต่ว่าไม่มีฟ้าร้องครับ ครั้งที่ห้าเนี่ยดูดิครั้งที่ห้าเป็นแบบนี้ฟ้าร้องด้วยนะฮะ แบบ ดูสิ ตกมากมาก นี่ตกจริงนะ จริงตกจริง จะกดไม่ดู มันเปียกไปเลย อุ้ย บอกจริง ผมว่า ผมอาจจะ ฝนตกแบบตอน นั้นอะ แบบ ขี่จักรยานไปเล่นแล้วก็ฝนตกประมาณแบบผมไม่อยากจะออกมาเล่นแล้วเนี่ย พอดูดิเนี่ยดูดิ เนี่ยว่า แล้วผมจะออกไปเล่นสักที ตอนนี้ก็โควิดเนี่ยนะฮะ สภาพ เราก็ออกไปเล่นไม่ได้เพราะว่าฝนมันตก ก็แบบ ตอนนั้น เราก็ได้พบกับสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้น เพราะว่า อย่างกับไอ้นี่เลยพายุเข้าเลยนะ เดี๋ยวผู้ชมมันตกหลายรอบเลยนะเนี่ย4 ครั้งเลยนะเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร ตกแบบ ดูดิ เนี่ยมันตกเยอะเลยเนี่ย นะ แล้วก็ขอฝาก จบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย